มากับพระเอก พระเอกน้อย
โอ้ไก่เบาน้ำแน่
เอาพระเอก
มันคือบอกเบารั่วรั่วลืบลืบลืบหลาย
พระ พระเอกน้อยมันน้อยบ่
คือหน่อยโอ้ยอย่าว่าหน่อยเถอะ
เอาเล่นค่ะว่าหยอกเล่าซื้อมานี่
ซ้ำแขนนี่
โอ้ยน้องไส้หลาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภุสุคนกันแล้วกันครับ
เจ้าซื้อหยัง
ฮะ
ซื้อหยัง
เอามาทำกันขึ้นจิบหูจักซื้อกันบัดนี้มันจะไม่ตีกันนะบ่
เอาบ่รู้จักละเนาะ ไว้บ่รู้จักละเนาะบอกซื้อเสียเล็กน้ำแน่
สวัสดีพี่น้องครับพี่ละพัดผ่านสะอื่นครับ
ตีสัมพ่อฝนบ่ตกจักเทียเนาะฟ้ามันสะอื่นค่ะ อันนี้ซุ่มแซวมานั่งอยู่ทางหลังค่ะอยู่อยู่ทางบันล่างท้องค่ะตอนนี้
เอา เขาหยุดใหญ่กว่าหมูเนาะ
เนาะเมียน
เขาก็อยู่ข้างหลังอยู่ใหญ่กว่าหมู
เพราะเป็นพาร่อง
เอา
มากำลังเฟิร์สค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
และมีคนอยู่ข้างหลังนะคะ
นางเอกน้อยค่ะ
ได้ค่ายไปไหนบ้าง
แนะนำเพจนะ
หายตัวอีกตัวไหน
แม่นี่อย่างอยู่ทางกลาง
เฟิร์ส น้องเฟิร์สแฟนเพจนะคะ
นางเฟิร์สแฟนเพจค่ะก็รู้ว่าสิได้ล่ำย่ำใดค่ะพุ่นละรอๆอัน กินว่ามันกินเขาวกินเขาวแล้วเฮาสิได้เมียที่มันสิจ้างเฮาต่อบ่
เอา ล่ำเทิงรถตู้เนี่ยล่ำกองไว้กองไว้
เอาเขาก็อิ่มแล้ว
บอกเพิ่นเอาสายไม้มาทั้งรถตู้เนี่ยเป็นหยังเฮาก็ล่ำทั้งรถตู้ตัวบ่ต้องลง
เออ เอาเขาก็อัดวิดีโอให้เพื่อนแหม่อัดวิดีโอล่ำล่ำเขากองไว้กองไว้ให้เพื่อนเปิดฟังเอาเดี๋ยวเขาได้กินรถตู้เด้
ส่ง รถตู้ รถตู้บอส
รถตู้ผู้ใดคะรถตู้ผู้ใดรถตู้ผู้ใด
รถตู้บอสค่ะรถตู้บอสบอสบอย
บอสบอ ย
บุญวาสนา
บาย
ค่ะ
เนาะดิ
บาย
จะเป็นวาสนาดาค่ะเนาะค่ะเนาะ
เออบุญวาสนาด่ะ
วาสนาดาค่ะ
บุญพลาน้ำส่งเนี่ยมาจอดใช้รถตู้
เฮ้ยขอลองว่าต้องโตดรถคันนี้ต้องโตดอัดใส่กับปรอง
เหนียวใส่จะเจอไหนบ่
ต้องตดอัดใส่กระป๋องเท่านั้นค่ะถึงจะ
มาวัดดู
รถตู้แบบงามกับสีดาแล้วเหลียวนั่นแล้วเหลียวแล้วแล้ว
หัวตะสื่อมาวัน
ยังกลับมาไม่ด้วย
หัวตะสื่อรถตู้มาวันทั้งสี่ขี่สี่ห้า
เอาธรรมดาละบอส
เออย่าไปงานแหม่เฝ้าๆแหม่อ้ายเพราะอยู่ห้องน้ำแหม่
เนาะ เมียน
เรียกไหนได้สัน
เจ้ากับขี้เฝ้าโพดเฝ้าโพดเนาะอุ้ยไฮโซไฮโซ
เออ
เสียงอย่างพี่ออกกระจกถึงมาใส่
ค่ะอีหลีค่ะ อหย่างอะ
ไม่เดี๋ยวสนุกกัน เสียงอย่างพี่ออกกระจกถึงมาใส่
อย่าเกลียดน่าเกลียด
เออเอาเห็นภาพเลย
น่าเกลียดรถรถกันสวยสวยๆค่ะ
เอาซะเห็นภาพเห็นบ่ เออ
ทำคำเปรียวเนาะ
เงื้อธรรมดาละมันนี้มาเต็มคณะค่ะพี่น้องค่ะ เต็มคณะค่ะ คณะเพชรซ้อมจ้อค่ะ
อย่าว่าอย่าว่าสอบจอดเอาบ่ได้สอบ
ซ้อมไม่ได้ซ้อมค่ะจับอันจับยัดจับยัดมุดอุ้ยปุ้ยค่ะ
คณะจ้างก็จ้างครับ
ขนาดนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว
คณะนี้จ้างว่าจ้างกะมาค่ะ
เออขนาดนี้เขาเป๊ะที่สุด
อืม โอ้เดี๋ยวนี้ยังได้.